หากมีใครให้เครื่องประดับผมสีม่วงแก่คุณ นั่นจะต้องเป็นคนที่รักคุณมากที่สุด เพราะสีม่วงมีความหมายพิเศษ ในชีวิตในอนาคต โชคดีกำลังจะมา สิ่งดีๆก็มาตามคาด
บอกความลับแก่คุณ ไม่เคยดูแลเส้นผมของฉัน มัดผมด้วยหนังยางก็จะดูแบนและไม่น่าดู ทรงผมที่ถูกจัดเป็นสามมิติและมีสไตล์เช่นนี้ ออกไปช้อปปิ้ง ปาร์ตี้การเดินทาง ใช้เพชรสวารอฟสกี้ ดูหรูหราและอ่อนกว่าวัยมากขึ้น จะไม่หลุดตลอดทั้งวัน
ยิ่งคนรวยมากเสื้อผ้าก็ยิ่งเรียบง่าย ฉันไม่แนะนำให้ผู้หญิงวัยกลางคน มัดผมด้วยหนังยางสีดำและถุงตาข่ายลายดอกไม้ แพงแค่ไหนก็ไม่มีรสชาติ โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป คุณสามารถไปลองดูสิ เครื่องม้วนผมสีม่วงสุดฮอตของซัมเมอร์นี้ การสวมไว้บนศีรษะนั้นเรียบง่ายมีระดับและลดอายุของคุณ โดยเฉพาะด้านหลังศีรษะจะแบน ผมที่ไม่เรียบร้อยมีแนวโน้มที่จะมีอาการคัดและระคายเคืองที่คอ น้องสาวของฉันซื้อคลิปมากมายที่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าจะใช้มันอย่างไร ปีนี้ต้องลองดู
ไม่ว่าผู้หญิงจะสวยแค่ไหนก็ตาม จำไว้ว่าอย่านำสามมาในฤดูร้อน โดยเฉพาะพี่สาวที่อายุเกิน 35 ปี อย่าลืมฟังอย่างระมัดระวัง ขั้นแรกอย่านำคลิปเปอร์สีดำล้วนมาด้วย เขาดูหัวโบราณมาก ดูเหมือนว่าทรงผมของคุณจะไม่มีลักษณะเฉพาะ ประการที่สองอย่านำมือจับพลาสติกมาด้วย ไม่ต้องพูดถึงว่ามันดูถูกเมื่อสวมใส่ เป็นเรื่องง่ายมากที่จะชนอะไรบางอย่างเมื่อคุณออกไปข้างนอก ประการที่สามอย่าสวมกิ๊บติดผมที่เป็นโลหะ เทอะทะมาก นอกจากนี้ยังดึงหนังศีรษะได้ง่ายมาก แล้วเราควรติดกิ๊บติดผมแบบไหน ฉันขอแนะนำให้คุณสวมใส่สิ่งนี้ ไม่ต้องพูดถึงความบางเบาด้านบน มันยังดูมีระดับและหรูหราเป็นพิเศษ พี่สาวหลายคนซื้อสองหรือสามอันติดต่อกัน หากคุณต้องการกรุณาคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ